ขอบคุณหลายหลาย ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่เราก็ สู้ต่อไป สู้ต่อไปแต่ด้วยความระมัดระวัง มือเก่ามือใหม่ระวังแม่นบ่ ยายไม่ทำเหนือ ขึ้นไปอีกว่างั้นความขยันยังไม่พอ ก็เลยไม่ คำเก่าๆเว้าเก่าๆได้อยู่บ่พี่น้อง ละยาวยาวลมลงตองก้อนเมฆแล่น บ่มีไผสิมา เบิ่งไลฟ์สดคน เสียงก้องโคกก้องดงแล้วเฮาก็จั่งค่อย เต็มที่เนาะ ผ่านมาแล้วก็ยังไม่มีอะไรหรอกแต่เราก็ สู้ต่อไป สู้ต่อไปแต่ด้วยความระมัดระวัง มือเก่ามือใหม่ระวัง โอ้ยโอ้ยน้อ นั่นละนานั่นละน้อ คำเก่าๆเว้าเก่าๆได้อยู่บ่พี่น้อง ละยาวยาวลมลงตองก้อนเมฆแล่น ผู้เบาเรือแค้นแล้วลงเฮือนแล้วกะเป่า ความกะเว้าแต่กี้พี่ใจเอ้ยมาสร้างหลวง บ่มีไผสิมา เบิ่งไลฟ์สดคนคำเว้าเจ้าได้ว่าคิดฮอดเพิ่นเด้ เนาะ คิดฮอดเพิ่นเด้ ให้มันเป็นวิธีทำมันจะดึงดูด เพื่อนๆเข้ามา อย่างน้อยวิธีทำเหล่านั้น ยายก็เล่นม่วนๆไป ทำเรื่อยๆ ร้านก็บอกว่าทำอาหารเด้อทุกอย่างให้เป็นวิธีทำเพื่อให้ความสนใจของเพื่อน คลิปเดียวอะทำยังไงก็ได้ บ้าให้พอ <laughs> หายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มี ผ่านมาแล้ว3 เดือน แต่ยาย ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่ายายทำคลิป การเชื่อมต่อช้า หากบ่มีอาย คือเก่า ยาย ทำอาหารเด้อให้มันเป็นขั้นตอนของเป็นวิธีทำ นั่นแหละค่ะขอบคุณมาก ตามสบายเด้อขอให้ปังๆว่าซั่นละว่า <laughs> แล้วแนวปูปลาหาวังสั่งตะน้องเจ้าของนำและยามเมื่อฝนมาทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย มาทักทายเพื่อนรอเพื่อนกลับมาหา รอเพื่อนมาหาเรานั่นแหละ ท่านสะดุดล้มมาเริ่มต้นใหม่ เราเข้าไปหาแล้วก็โอ้คิดถึงคิดฮอดเรายังไม่ผ่าน ผู้ที่เราผ่านชีวิต ประสบการณ์ชีวิต สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า เหมือนเดิมคำเว้าเจ้าได้ว่าคิดฮอดเพิ่นเด้ เนาะ คิดฮอดเพิ่นเด้ น้อย ลอยทะเล เป็นว่าเว บาดกำลังชมสวัสดีค่ะคุณราม ห่อนบ่ ห่อนอยู่ครับจนได้เปิดพัดลม เรียนรู้ต่อไป เพิ่มเติม ตัดต่อคลิปไม่เป็นก็เพิ่งจะไปหัดฝึกหัดว่าสันเถาะ ตามสบายเด้อขอให้ปังๆว่าสันละว่า <laughs> ลง น้องคง ฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่เดือน ขอบคุณสองดวงตาใครหนอใครหนอ ทักทายนะคะเปิดค่าการมองเห็นสามดวงตาค่ะ แต่อะไรมาตั้งแต่ทำมาโอ้กว่าจะผ่านมาได้มันบ่ วันนี้มาเปิดค่าการมองเห็นนิดยายไม่เก่งนะคะทักทายทักทายกันค่ะ แต่เพื่อนอีกบางท่านโอ้ ท่านสะดุดล้มเตือละเขา แล้วอกสาวนางปวดเราจังหูว่ามันเป็นแผล เอาอย่างนี้เราทำคลิปไม่เหนือเดิม เคยทำ3ต้องทำ4ทำ5พอเห็นทำ5คลิปขึ้นคลิปยาวทำ5คลิปขึ้นก็เลย ร้องเพลงรอเพื่อน เราทำคลิปไม่เหนือเดิม เคยทำ3ต้องทำ4ทำ5พอเห็นทำ5คลิปขึ้นคลิปยาวทำ5คลิปขึ้นก็เลย ทำสบายนะยาย <laughs> ประสบการณ์ชีวิตของตัวเอง บ่เรียนบ่รู้บ่เห็น ถ้าไปเรียนจังค่อยรู้เนาะค่ะเนาะ ด้วยคำว่า หัวใจรายงาน ทำคลิปเรียวอ่ะจนจบดอกเนาะพี่น้อง เป็น15 นาทีซ้ำนี้ก็กับพ่อ ขอบคุณมากมาย คุณรามที่แวะมาเนาะค่ะ เราเคยร้องเพลง พี่น้องจ้าขึ้นมาฮึ ขอบคุณหลายหลาย ยายไม่เก่งนะคะทักทายทักทายกันค่ะ แต่เพื่อนอีกบางท่านโอ้ ท่านสะดุดล้มนะท่านสะดุดล้มมาเริ่มต้นใหม่ เราเข้าไปหาแล้วก็โอ้คิดถึงคิดฮอดเรายังไม่ผ่าน ผู้ที่เราผ่าน โดนเตือนอยู่บ่อยๆ <laughs> เปิดค่าของการมองเห็นให้ตัวเองมีอะไรขยับ พอตั้งค่าโบนัสชึบ แต่เราจะทำได้ไหมล่ะ ตั้งค่าโบนัสได้ <laughs> ยายไม่พูดนานหรอกค่ะเปิดค่าการมองเห็นให้ตัวเองเฉยๆ8 นาทีผ่านไป ถ้าไม่มีใครแล้วค่ะใครเนาะใครเนาะยายไม่รู้ยายไม่รู้ อ๋อคุณรามจงสวัสดิ์เจ้าของนำลายามเมื่อฝนมันขอนหัวลมวอน บางคนเล่น หลายเครื่อง ตามสบายเด้อขอให้ปังๆ <laughs> กำลังชมสวัสดีค่ะคุณราม ห่อนบ่ ห่อนอยู่ครับจนได้เปิดพัดลม มารอเพื่อน <coughs> บ่มีไผสิมา เบิ่งไลฟ์สดคน ขอบคุณครับ บ่เป็นหยังดอกครับคุณล่าม เพื่อนก็ให้สร้างสรรค์ค่ะพี่น้องคะ <coughs> เอาเสียงขึ้นได้บ่นอ โดนเตือนอยู่บ่อยๆ <laughs> เปิดค่าของการมองเห็นให้ตัวเอง โดนเตือนอยู่บ่อยๆ <laughs> เปิดค่าของการมองเห็นให้ตัวเอง <coughs> ยายก็เพิ่งจะไปเรียนรู้ ยายเพิ่งจะทำตามขั้นตอนเนาะ แต่ไหนยายไม่เก่งนะคะ ทักทาย ทักทายกันค่ะ แต่เพื่อนอีกบางท่าน โอ้ ท่านสะดุดล้ม มาปัวจังสิเศร้าคันเหงาห่วง ดวงสาวนางเปรียบดังเรือลำ ไม่ปัง ทำคลิปไม่เหนือคลิป เคยทำอยู่สามคลิป เป็นแถว แนวปูปลาหาบ้าง สั่งแต่น้อย ส่ำนี้ล่ะค่ะ ก้อนๆ กัน คือจังดี คือจังไคว่าซั่น <laughs> ไปเปิดผ้ากั้งอยู่โคกอยู่ป่า เสียงเบาไปเนาะ เสียงเบาไป หวัดดีจนจบดอกเนาะพี่น้อง ได้ 15 นาที ส่ำนี้ก็พอ ขอบคุณมากมาย คุณรามที่แวะมาเนาะค่ะ ไปเปิดผ้ากั้งอยู่โคกอยู่ป่าพุ้น